แล้วทุกเรื่องของไอที จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณ แน่นอน
กลับเข้ามาสู่ช่วง Click Fun แล้วนะคะ และแน่นอนค่ะว่าวันนี้นะคะโบวี่จะพาคุณไปพูดคุยกับเหล่าคนดังค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นหนึ่งสาวกับอีกสี่หนุ่มนะคะ วงจิดานั่นเองค่ะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับเขากันเลยดีกว่า
นานเท่าไร ที่ฉันไม่เคยได้พบใคร
และตอนนี้วงจิดาก็อยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาใกล้เธอ
ก่อนหน้านี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยจิดาเนี่ยทำเดี่ยวมาก่อน
ค่ะใช่
ยังไม่ได้รวมเป็นวงใช่ไหมคะแล้วไปไงมาไงถึงได้มารวมกันเป็นวงอย่างนี้ได้อะคะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วโดยพื้นฐานของแบบศิลปินทุกคนจริงๆแล้วคิดว่าลึกๆอยากจะมีวงดนตรีคือหมายว่าเป็นคนที่คอยแบบเล่นด้วยกันตลอดเวลาคือไม่ใช่ว่าแบบคอยจ้างนักดนตรี
ค่ะ
backup ไปเล่นตามงานต่างๆเพราะว่ามันจะมีความเข้าขากันมากกว่าแล้วก็รวมไปถึงแบบ
อืม
เวลาคือปกติเราจะต้องเดินทางไปหลายๆที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะแบบมีความรู้สึกเชื่อใจอุ่นใจกว่าแล้วก็เป็นเหมือนเป็นพี่เป็นน้องสนุกกว่าอย่างเงี้ยค่ะก็พอมาคุยกับ
ค่ะ อืม
Small Room ก็ เลยได้แบบ ทำเป็นวงดีกว่านะอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มหานักดนตรีเข้ามา
อ่ะพูดถึงแนวเพลงบ้างค่ะ
ก็อ่ะ
แนวเพลงของเราก็เป็น Modern Rock ครับ
ค่ะ
แต่เป็น Modern Rock ที่แบบว่าเนื้อหาจะแบบสดใสหน่อยสนุก จะไม่
พูดถึงเรื่องใกล้ตัวครับเข้าใจง่ายครับ
อืม
เพราะสมัยนี้ก็จะมี modern rock หลายแบบนะของเราก็แบบ สดใสร่าเริง
สดใสแล้วก็คือ จริงๆถ้าดูในแนวรวมทั้งอัลบั้มอย่างเงี้ยมันจะแบบ
ค่ะ
ค่อนข้างหลากหลายค่ะแต่ละเพลงก็จะมี detail ต่างๆของมันเงี้ย
อืมแล้วก็สำหรับอัลบั้มล่าสุดนี้นะคะคือกระแสตอบรับค่อนข้างจะดีมากนะคะเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ รู้สึก happy นะคะก็เวลาแบบคนชอบเพลงเราก็
ค่ะ
happy อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เหมือนกับแบบ เวลาเราทำเพลงเราก็ทำกันสุดความสามารถแหละแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนชอบหรือไม่ชอบเนี่ยมันต้องมาแบบพิสูจน์กันไงตอนฟังเพลงอะไรเงี้ยนะคะก็
อ่าใช่
พอคนชอบเรารู้สึกโหหายเหนื่อยนะแล้วรู้สึกแบบ แบบ ดีใจอะไรเงี้ยเวลามันจะส่งผลต่อเวลาแบบเรา ไปเล่นสด
ใช่แล้วมีคนร้องตาม
เออ
ก็เราไม่ต้องร้องเยอะไม่เหนื่อย
คือไม่ร้องเลยส่งมาอย่างเดียวอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ส่งมาอย่างเดียว
MV เพลงฉันไม่เป็นอะไรเนี่ย ลักษณะของ MV เนี่ยจะเป็นภาพแบบ reverse
รีเวิร์สใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นทำไมถึงเป็นมาเป็นมันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงคะทำไมถึงนำเสนอถ่ายทอดมาเป็นแบบนี้
จริงๆ
จริงๆไม่
ก็แค่อยากจะหาเทคนิคเนาะ
ใช่
เราอยาก
ให้มันดูเก๋
ครับ
ฝึกวิ่งถอยหลังกันด้วย
ๆ
อ๋อใช่
ครับ
อ๋อ
ใช่ใช่
เราก็เลย
คือจริงๆไม่ได้ใช้เทคนิค reverse แต่วิ่งเอาเอง
ไม่ใช่ ใช่
วิ่ง
อย่างนี้
ครับเราวิ่ง
วิ่งจริงๆค่ะ
ก็มีคนเข้ามาถามว่าฝึกวิ่งนานไหม
นานค่ะก็จริงๆก็ตั้งแต่เริ่มทำเพลง
เออ เออไปกันใหญ่แล้ว
ยากมากครับโดยเฉพาะตอนที่กระโดดจากน้ำขึ้นมา
เป็นเทคนิค
ไม่แล้ว ก็ต้องฝึกพูดถอยหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ยังมีอีก
มันก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งอะค่ะก็คือเหมือนอยากจะเล่าเรื่องแบบให้มันรู้สึกว่าแบบแปลกไปทีนี้เนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นจริงๆมันเป็นเรื่องราวของคนเศร้าคนมีความทุกข์แต่ว่าเราเปิดฉากมาเป็นแบบสนุกสนานกระโดดน้ำเล่น
ค่ะ ค่ะ
ใช่
น้ำอะไรเงี้ยก็เลยการเล่าย้อนหลังเนี่ยมันจะเป็นค่อยๆแง้มให้เขาแบบอยากดูไปจนจบว่าจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นทำไมตอน
อืม
ใช่ฮะ
หลังถึง ทำ
ให้เห็นต้นเหตุของไอ้
ใช่ ครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่เราสนุกอยู่เนี่ย
อืม
มันเป็นเพราะอะไร
มันเพราะว่าฉันไม่เป็นอะไรนะคือก่อนหน้านี้ร้องไห้มาแต่ว่าฉันไม่เป็นอะไรก็เลยสนุกได้
เข้าเรื่องนะคะรายการ click IT
โอเคครับ ได้เวลาแล้ว โอเคครับ
ก็รายการของเราก็นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ IT แล้วก็ technology นะคะแล้วก็อยากจะรู้ว่า วงจิดาเนี่ยเป็นวงที่ไฮเทคนะมีแบบ gadget หรือว่าเครื่องมืออะไรเจ๋งๆเนี่ยมาเล่าให้ฟังหน่อยไหมคะมาแชร์ให้คนอื่นเผื่อคนอื่นอาจจะไม่เคยใช้ไม่ได้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการทำเพลง
อ๋อครับก็เดี๋ยวนี้ที่นิยมมากคือเขาจะเรียกกันว่าแซมครับก็คือเป็นการจำลองเสียงเครื่องดนตรี
ค่ะ อืม
คือเดี๋ยวนี้นี่เราไม่จำเป็นจะต้องไปอาจจะต้องไม่จำเป็นจะต้องไปหาแบบว่าอย่างเช่นเราอยากได้เสียงไวโอลินอย่างนี้
ค่ะ
คือจะไปหาไวโอลินเนี่ยคือคนเล่นเป็นก็มีไม่เยอะครับถ้าไม่ได้เล่นดนตรีจริงๆใช่ไหมฮะเราก็ถ้าเรารู้โน้ตเนี่ย
อืมค่ะ
ไอ้แซมเนี่ยเราแค่เขียนมันลงไปคือแค่กดคลิกตรงปุ่มที่มันบอกว่าเนี่ยโน้ตอะไรแล้วมันก็จะกลายเป็นเสียงไวโอลิน
ค่ะค่ะ อ่า
เราก็สามารถลากได้ว่าอยากให้เสียงยาวขนาดไหนเสียงสั้นขนาดไหืน
ก็ใส่โน้ตไปเลยอ ม
หนักลงหนักลงเบาอะไรเงี้ยคือมันทำได้ทุกอย่างเลยครับ
เล่นไม่ผิดด้วย
มีสาระด้วย
เล่นไม่ผิดด้วยนะ
เออ
ใช่เราไม่มีทางผิดด้วย
และ และแซมนี่คือไม่ทำ
มันเรียกว่าอะไรนะคะเครื่องมือตัวนี้
คือเขาเรียกกันว่าแซมครับ
เป็นการแซมดนตรี
ซ้ำอืม
แซมมันเรียกเป็นภาษาบ้านๆแต่ว่าภาษาจริงๆนี่ผมอาจจะต้องไปเปิดหนังสือนิดนึง
อยากให้ฝากถึงเรื่องของการใช้ technology ในทางที่ถูกต้องนิดนึงนะคะให้กับคุณผู้ชมแล้วก็น้องๆแฟนคลับที่ดูอยู่ค่ะ
ก็ จริงๆแล้ว พวก gadget ต่างๆเงี้ยมันก็สนุกหมดแหละเนาะมันก็ มีประโยชน์ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเอามาใช้ในเรื่องของการทำงานการติดต่อสื่อสารมันก็สะดวกขึ้นหรือจะเล่นเกมหรืออะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็ดูโอเคไม่ได้มีพิษภัยถ้าเราไม่ได้แบบใช้มันจนเกินเวลาที่ควรจะเป็นก็ต้อง
ก็
อืม
ใช้ตาม
รู้
ใช่ครับ
กาลเทศะ ใช่
ใช่ต้องรู้ต้องมีระเบียบวินัยในตัวเองว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องไปเรียนเราอะไรเงี้ยก็คือแบ่งเวลาให้เป็นเท่านั้นแหละค่ะ
วันนี้นะคะรายการ Click IT ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่เรามีนิตยสาร My Mobile Revolution ก็แล้วก็ Notebook Plus นะคะมาฝาก update เรื่อง IT กันนะคะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ว่าตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการ Click IT ลงแล้วค่ะใครที่อยากจะพูดคุยกับเรานะคะมีคำถามเกี่ยวกับ IT หรือว่าอยากดูรายการย้อนหลังนะคะก็เข้ามาได้ที่แฟนเพจเราด้านล่างนี้เลยค่ะเข้ามาคลิกไลค์นะคะแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้เลยนะคะแต่ก่อนจากกันค่ะเช่นเคยนะคะลืมไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณข้อมูล IT ดีๆนะคะจากนิตยสาร My Mobile และ My Tablet และนิตยสาร Notebook Plus ค่ะแล้วก็ยังมีเว็บไซต์ www.notebook888.com และ www.tobemen.com นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมติดตามเกมสนุกๆลุ้นรับของรางวัลช่วงท้ายรายการเช่นเคยค่ะ กลับมาพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ วันเสาร์เหมือนเดิม 8:55 ถึง 9:20 ทางททบ 5 แล้วทุกเรื่อง IT จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณนะคะ วันนี้โบวี่ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
แท็บเล็ตมีชื่อเรียกภาษาไทยว่าอะไร ส่งคำตอบกันเข้ามาทาง SMS 4221442 ข้อความไหนที่ตอบถูกก็จะได้รับของรางวัลเป็นนาฬิกา ODM รุ่น Rainbow จำนวน 10 รางวัล จากบริษัท AD Time ไปเลยค่ะ
เนื้อไม่ได้อะไรเงี้ยเขาดูว่าเขาร้องอะไร
ก็แกล้งทำเป็น ไม่ร้องให้คนร้องแล้วคนร้องได้อ๋อ
เขาร้องอะไร อ๋อจำได้แล้วท่อนนี้นี่เอง
บ้าไม่ใช่ ก็คือมันทำให้แบบเราเวลาเราเล่นคอนเสิร์ตมันอุ่นใจ
E-learning คือการเรียนการสอนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งช่วยให้การสอนสะดวกมากขึ้นค่ะ